มาครับกับ Coral Island วันที่ 13 พรุ่งนี้อากาศก็ แจ่มใสอีกแล้ว เก็บขึ้นมา โตอีกแล้ว ไปแล้ว นี่มุมผักแรนดอม น้ำหมด เก็บได้ด้วย โอเค ร้อย แต่โอ้แต่ไม่มีดาวสักอันเลยเนี่ยโอ้โหไม่มีเลย เรือขาย เอา2ต้นด้วย เอาไปตกปลารอแล้วกันเราไม่ได้ตกปลาเลย ปลาเราร้านเปิดสักหน่อย เบ็ด เบ็ดอยู่นี่ ได้ตกปลาสักพักหนึ่งแล้ว ลองสักหน่อย เดี๋ยว ขยะวะเนี่ย ว่าแล้วเชียว นิ่งแปลกๆ อีกแล้ว อะไรครับเนี่ย ควายถ่วนน้ำมันด้วยต้องปลาละ What มันมีปลาจริงไหมในเมืองเนี้ย อะไรครับเนี่ย ไม่ใช่แล้วบ่อเนี้ย บ่อนั้นมีแต่ขยะแล้ว ไปเลย ไปเลยไม่ตกละ ตกปลาจะเกลือขนาดนี้ เมื่อวานวันเกิดไปแล้ว EP 7ปุ๊บ ดักหน้าดักหน้า เดินมาชนพอดี ไงเต่าทอง ก็ตกปลาข้างล่างนี่ ขอตรงนี้สักตัวหนึ่ง ขอหนึ่งตัว ขอปลาใหม่ๆหนึ่งตัว โอเควันนี้ไม่ตกละ อะไรครับเนี่ย เปิดไหมวันนี้เปิดถึงบ่ายสอง ขอมาเอาเคี้ยวหน่อยครับ เปิดเปิด เปิดหน่อย เดี๋ยวผมเสร็จยังครับ โอเคเคี้ยวเสร็จแล้ว อ่ะ โอเค เปิดกล่องด้วยครับ เอาอันนี้ก่อน โอ๊ก นี่ ปึก โอ๊ก โอ๊ก กล่องนี่ของดี อีแฟด ตามโบราณ หรือว่าเคี้ยว5 อันโอเค เคี้ยว5 อันนี่ของดีเลย ไปแล้วครับ แล้วเราก็มาวันหยุดอีก เลิน โดเนทครับ1 2 3ก็4ก็50เลยไปได้สปริงเกอร์นี้ ไปกลับบ้านโอ้ จะกลับบ้าน ทำอะไรครับเนี่ย โอ้แปลกใจที่น้ำอยู่นี่นะ คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับโยนของลงทะเลสาบทำไม โดนจับได้ซะแล้วสิ แต่แค่ลองอะไรบางอย่างเนี่ย ที่เนี่ยมีตำนานเก่าแก่เรื่องเทพธิดาอาศัยอยู่ใน บ่อน้ำนี่ อันนี้ยินมาจากพ่อ ทะเลสาบนี่ครับ ใช่ทะเลสาบ ฉันคิดว่านะ อย่าบอกใครนะ แต่ฉันแค่โยนดอกไม้ลงไปเอง ใช่ฉันลองไปในจุดต่างๆกันแต่มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น รู้ว่ามันบ้า แต่ตำนานก็เป็นเรื่องแบบบ้าๆอยู่แล้วนี่ใช่ไหม แต่คราวหน้าฉันจะลองโยนดอกไม้ใหม่อยู่ดี ตอนนี้คุณโยนอะไรไปครับ อืม อันนี้ก็ไม่รู้สิ ถ้าหากมันได้ผล ถ้ามันไม่ได้ผลแล้วก็เสียดอกไม้ฟรีๆ เริ่มแรกฉันโยนแค่หญ้าน่ะ ฉันคิดว่ามันจะได้ผลแต่มันก็ไม่ได้ แต่ไม่ต้องห่วง ตั้งแต่วันนี้ฉันเริ่มใช้ดอกไม้โยนแทนแล้ว มันจะอัญเชิญเทพธิดาออกมาได้จริงไหม แต่คิดว่าไง ผมไปเจอมาแล้วครับ ฉันหวังว่าเทพธิดาคงไม่โกรธนะ ถ้าฉันโยนหญ้าให้เธอเนี่ย โอ้ มันมีอีเวนต์รัวๆเลยวะ อะไรครับเนี่ย ก๊อตเป็นไงมั่ง วันนี้ ค่อนข้างดีเลยไหมที่ทะเลสาบเนี่ย โอ้โทษที แม่นี่คือก๊อต พวกคุณเคยเจอแล้วใช่ไหมก๊อตนี่คือ ชาวไร่หน้าใหม่ที่แปลงนั้นน่ะ ใช่จ้าเราเจอกันแล้ว เป็นยังไงบ้างจ๊ะ แม่กับฉัน มา เดินเล่นกันแถวนี้นิดหน่อยนะ เป็นการยืดเส้นยืดสายให้ดีนะครับใช่แล้วจ้ะ มันไม่สนุกนะถ้าทำคนเดียวแต่ขอบใจที่โนอามาเป็นเพื่อน ฉันหวังว่า เราจะอยู่กันนานกว่านี้สักหน่อยนึง เดี๋ยวฉันต้องไปเอาแป้งไปให้แซมด้วยนะ ไม่ใช่แป้งให้แซมไปเอาแป้งที่ร้านแซมน่ะ แน่ แฟรงค์บางทีต้องการจ้างคนเพิ่มอ่ะ คนเดียวมันไม่เพียงพอที่จะเปิดร้านในอย่างโรงเหล้านั้นได้อ่ะ ถ้าอย่างนั้น ลูกควรจะไปช่วยเขาสักหน่อยแล้วมั้ง ถ้าหากมันรบกวนลูกที่ออกมาเดินเล่นอย่างนี้งั้นก็อย่าฝืนตัวเองล่ะ แต่ ถ้างั้นแม่ต้องอยู่คนเดียวนะ มันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย เอาล่ะถ้างั้น ก็ อีกสัก30 นาทีเดี๋ยวเราค่อยกลับบ้านแล้วกันนะครับแม่ว่าไง ก็อยู่กับเราสิ ผมรีบครับ นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ตกลงเลยนะ งั้นเดี๋ยวไปดูตรงอื่นกันต่อ อะไรครับเนี่ย ผมกำลังรีบ เฮ้ยผีเสื้อ เวอร์ชันนี้เหรอเดี๋ยวดักหน้าก่อน ปึ๊บ ด้านหน้า ปุ๊บ เก็บหมด เสบียงเหมือนจะไม่ค่อยมีแล้วนะ อะไรกินได้มั้งเนี่ย ของก็โดเนทไปแล้ว เราก็คราฟสปริงเกอร์เพิ่มได้ ได้ไหม ไงได้1อันก็ยังดี โอเคก็ยังดี ไม่เอาถ้าร้านเปิดจะเป็นอย่างนี้รถไม่ปิด โอเคเข้าใจละ ชุดอย่างแพง ในหุ่นไลกา11 11ซื้อมา1ตัว มีแต่ทีวี เดี๋ยวลองหุ่นไลกาที่บ้านเนี่ย ขอลองแทนตัวนี้หน่อยดิ โอ้ โหครอบคลุมเลย ขนาดรัศมีที่เราวางไว้พอดีเป๊ะ ได้3ไม้ โอเคน่าจะเพียงพอ เดกันเลย เอาแวะ เก็บเปลือกหอยที่ชายหาดก่อน ไปไหมครับวันเสาร์ อยู่นี่ ติดมานั่งชมวิว นี่พูดประโยคเดิมอยากจะลัดกลับบ้านหรือบางทีก็อยากจะแวะห้องสมุดนะ ห้องตรงไหน นี้ว่ามีเครื่องนึง ในไวขึ้นแล้ว กล่องทอง ขอไวๆเลยครับ silver ด้วย ยังไม่ silver เลย ถูกที่ไหมเนี่ยตอนนี้แหละ ช่วงที่เยอะก่อนเลย เจอแล้วทีสิ ยังอีก ยังอีก อ่านอัปเกรดมาแล้วยังไม่เจอง่ายๆเจอแล้วเจอแล้ว5ครบ5เครื่องมีกล่องอีก มาเลยผ่ามา ก็ชำระล้างไปซะ โผล่มาตรงไหนตรงนี้ เปิดเส้นทางตรงนี้นะ ปึ้ม ไปได้ยัง ยังนะ อุ้ยได้แล้ว ให้ไปที่แลบแต่วันนี้แลบปิด ไปได้ปะข้างล่างอ่ะไปไม่ได้อ่ะ ต้องไปซ้ายล่างก่อนปะ มีจุดลำดับปะ ไปไหนก่อนอ่ะ เก็บสาหร่ายก่อน ไม่มีอีกนะ แถมไปไม่ได้ด้วย ไปทางนี้ได้ปะก็ไม่ได้นะ ออกอีกแล้ว โอ้ตรงนี้ยังเยอะเลย แล้ว ยังได้อยู่ได้อยู่ นี่นะครับ สลับกันหน่อยดิขวาไปนี่3 กับ 4ยังอีก ยังอีกไม่เจอยังดื้อ เจอทีเดียวเฮ้ย ไป3แล้วเฮ้ย เรื่องมันเตือนแล้วเฮ้ย ยังอีกอะ ตรงนี้ใกล้จะเกลี้ยงอยู่แล้วนะ โกงปะเนี่ยโกงปะเนี่ย เจอแล้วโอเค ไปโซนต่อไปได้สักทีวะเนี่ย ได้ silver แล้วครับมียัง มาแล้วชำระล้าง น้ำมันจงหายไป ปึ้ม เอ๋หดหายไปแล้ว นี่ไงไปได้แล้วไปได้แล้วจริงด้วย มี silver ไหม โอ้ต้องไปรายงานหลิงก่อน โอเคโอเคโอเค เราไปหา silver kelp ก่อนก็ได้ ไม่ใช่ silver bronze หาบอลเพิ่มก่อน สาหร่ายกินได้ปะเนี่ย แค่บอลอยู่นี่ บอล นี่ตรงนี้อีก โอเคขึ้นก่อนเลย นี่สุกิอยู่นี่ ถ้าอยากหาที่จะพักแล้วก็ขอต้อนรับสู่โรงแรมนะ ไปหา อาหลิงที่แลบแต่แลบมันปิดป่ะ What today เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นไอวาอยู่นี่ ไอวาหายไปไหนแล้ว ไอวาไปร้านนู่นแล้ว บอกว่าคนเยอะจริง เรนี่นี่เป็นดอกไม้ที่สวยใช่ไหม นายคิดงั้นไหม มันบานทีใหญ่มากเลย มีอะไรขายไหมครับ เบียร์อาหารไม่โอเคไม่กิน แต่เราไปดูพับเปอร์ฟิตซะหน่อยที่ไม่เคยเข้าเลย อย่างก็วันอาทิตย์แหละ ขอเข้าไปหน่อยครับ มีเหลืองไหม เป็นสำนักงานเลย ไปหน้า สวัสดีมีอะไรฉันช่วยไหม อุณหภูมิที่นี่นี่จะคงที่ตลอดปีเลยทีเดียว ถือเป็นเรื่องที่เยี่ยมมาก ไอ้คนใหม่ปะไม่เคยเห็นหน้าเลย What คือใครครับเนี่ย เปลี่ยนดิ มีคนที่จีบได้ ลิฟต์มี2อันแล้ว ไม่ใช่ดิแค่เรียงตามเฉย ใช่เดี๋ยวนั้นเป็นแค่ตัวละครเสริมเหรอ โหเหนื่อย เดี๋ยวเก็บไว้ขุด silver ดีกว่าวันนี้เอาแค่นี้แหละ ไปอีก 20จัดสรรกัน อ่ะก็ผมวางแปลนละ งั้นก็ Coral Island ที่13ก็ ฝันดีและดีสวัสดิ์ Good night โอยาซึมิ จาเน โอ้ยได้1,200เลย potato ของป่า แอร์นี้ก็100มันแรง